สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้ 1 ใน100 แน่นอนกับ Honda City นะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ตัว V ปี 2014 นะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ นี่เลยครับ สีสวยเต็มไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ ไมล์ 84,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้เช็คศูนย์ตรงเป๊ะนะครับ ใครที่ชอบสีสันหน่อยนะครับ คันนี้จะเป็นสีเลือดหมู สีน้ำตาล สีแดงที่เรียกกันนี่แหละครับ ก็ถ้าใครชอบสนใจนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มีนบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS นะครับ มี push start ด้วยนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ มาชมมาเช็คทดลองขับนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ Honda City นะครับ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย คันนี้ 229,000 บาทนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ ผ่อน 4,900 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี รถโดยรวมคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับ โดยรวมสวยครับ สภาพสวยเกรด A ครับ เอา A ไป 3 ตัวครับ สีเต็มยางใหม่ มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนเลยครับ คันนี้สวยสภาพนี้นะครับ ปี 2013 ไมล์แท้ 84,000 กิโลเมตรนะครับ รถพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอน ใครหารถใช้งานนะครับ ชอบ Honda City นะครับ และก็ชอบสีหน่อยนะครับ ก็น่าสนใจมากๆนะครับ สีโฉลกสีดวงของใครจัดไปได้เลยครับ โดยรวมรถพร้อมใช้เอกสารครบ สภาพงามมากๆนะครับ ไมล์แท้เช็คศูนย์ตรงเป๊ะเลยครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ดูแลสภาพมาดีนะครับสนใจโทรเจรจา มาเช็คมาชมดูรถทดลองขับ หรือถ้าเครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ จับจองกันได้ทันที รับรองว่าได้รถทุกพื้นที่นะครับ ตอนนี้ฝากให้สมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ พิจารณาดูนะครับ ว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ สีสวยๆสภาพดีๆ นี่เลยครับ ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ด้วย เรายังคงหารถสวยๆนะครับ เป็นรถมือ2นะครับ เน้นรถบ้านนะครับ ไม่ใช่รถลานประมูลแต่อย่างใดนะครับ เราไม่รับซื้อรถลานประมูลมาขายให้นะครับ ก็ สภาพนี้ราคานี้นะครับ พิจารณาโทรสอบถามมาได้นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยสภาพดีสุดๆนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านมีนะครับ คันนี้เรียกว่าโดยรวมสวยครบ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ สภาพดีมากๆนะครับ ทนทานนะครับ ทนทานใช้ง่ายอึดถึกทนดูแลสบาย อะไหล่เยอะครับ